สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องป้านิต ยู เอส เอ นะคะ กำลังจะเข้านอนอยู่แล้ว แต่พอดี มาดูที่ หมอปลาไปสภ.มุกดาหารนะคะ จากคำบอกเล่า ของหมอปลานะคะ บอกว่า เจ้าหน้าที่ยังติดตามคดีน้องชมพู่ ตลอดนะคะ แล้วก็ คดีก็ยังไม่มีความคืบหน้า ส่วนหมอปลา กับคุณน้ำฟ้าจะขอยุยุติ การตามคดีนะคะ เพราะว่า ดูเหมือนว่า ไม่มีใครอยากจะให้คดีนี้จบนะคะ ชาวกกอกเองก็ไม่เปิดปาก ผู้ใหญ่บ้านเองรับปากว่าจะไปเป็นพยานให้ แต่ก็ไม่ไป นะคะ เพราะฉะนั้น ไม่มีใครให้ความร่วมมือ หมอปลาคุณน้ำฟ้าก็เลยจะยุติ การ ตามคดีนี้นะคะ ส่วนลุงพล หมอปลาบอกว่าก็ต้องให้ลุงพล ใช้เวลาเป็นเครื่องพิสูจน์ตัวเองนะคะ และลุงพลบอกว่า หมอปลาพยายามจะช่วย ให้คดีมันคลี่คลาย แต่มันก็ ไม่เป็นเป็นไปเช่นนั้นนะคะ เพราะ คนในพื้นที่ คนในหมู่บ้านชาวบ้านรู้ดี แต่ ไม่พูด นะคะ ระหว่างหมอปลากับลุงพล ลุงพลยอมรับว่าตัวเองทำผิด ทำให้คุณน้ำฟ้าเสียใจ นะคะ ก็ขอโทษกันไปเรียบร้อยแล้วนะคะ และ สิ่งที่หมอปลาขอลุงพล ให้กลับเป็นลุงพลคนเดิม ลุงพลบอกว่าลุงพลก็ยังเป็นลุงพลคนเดิม ผงผางเหมือนเดิมนะคะ แต่ในความรู้สึกของหมอปลาหมอปลาน่าจะ คิดว่าเป็น ในลักษณะที่ว่า ลุงพลเหลวไหลหรือเปล่าอะไรประมาณนี้นะคะ ก็คือ นัดแล้ว ก็ไม่ ทำตามนัดทำให้พยาน กลับคำ นะคะ ทีแรกพยานบอกว่า จะ ไปที่สภอ.
ไปที่สภ.มุกดาหาร ด้วยกัน แต่พอมาวันใหม่ พยาน กลับคำนะคะ เพราะฉะนั้น ไม่มีอะไรแน่นอน กกอก The Story ก็ ลืมมันไปได้นะคะ คดีจะจบเมื่อไหร่ ไม่มีใครรู้ <sighs> ส่วนความสัมพันธ์หมอปลากับ ลุงพล ก็ ให้ใช้เวลาพิสูจน์เหมือนเดิมนะคะ ส่วนงานลุงพลมีงานวันที่ ยี่สิบเจ็ด ที่เพชรบุรี หมอปลาก็บอกว่า ส่วนเรื่องงานก็คือเรื่องงาน ส่วนตัวก็ส่วนตัวไม่เกี่ยวกัน นะคะ นี่คือบทสรุปทั้งหมดทั้งมวล ลุงพลจะต้องใช้ เอาตัวเองเป็นเครื่องพิสูจน์ความบริสุทธิ์ แต่หมอปลาก็ยังบอกว่ายังยืนยันว่าลุงพล ไม่ได้ทำ นะคะ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณที่ติดตาม ป้านิด จะเข้านอนแล้วนะคะ ขอให้มีความสุขทุกคน สวัสดีค่ะ